เอาแต่หน้าผมนะเดี๋ยวเฮ้ย
แต่เราจะไปบ้านที่มันเฮี้ยนที่สุดเลยแต่ละหลังแต่ละหลังมันมีความเฮี้ยนแตกต่างกันมาก
เฮ้ย
ใครอยู่หลังอ่ะเฮ้ยเห็นอะไรไหม ยังมาดิ
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาแล้วครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมนะครับเดอะเต้นโลย
ไม่ใช่
สวัสดีครับผมLAWPAPNUNGนะครับ ไม่ต้องไปถ่ายคลิปแล้วสัตว์กูว่าเปิดตัวแค่นี้เหนื่อยแล้วหมดแรงแล้ววันนี้นะผมเป็นเลิกงามยามดีมากเลยนะครับวันนี้เราจะไปทำการเราจะไปล่าท้าผีกันนะผมและวันนี้นะครับมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผมจากช่องดังนะครับอดีตยูทูบเบอร์ 200,000 subscriber นะครับนะผมวันนี้ผมจะไป collab กับอดีตยูทูบเบอร์นะครับ 200,000 subscriber นะครับตอนนี้เขาให้ทำการขายช่องทิ้งไปแล้วนะผมไม่เป็นไรวันนี้เราจะไปล่าท้าผีกันนะครับเพราะว่ามีคนขอมาด้วยนะครับนี่ เป็นไงแล้วก็นะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดรายการนี้ขายดีนะผมอาจจะทำเป็นซีรีส์ไปเลยนะครับแล้วก็ collab กับพี่เขาหรือไม่ก็ไปถ่ายกันนะ ก็ต้องดูนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าเขานัด ไปที่ location อยุธยานะครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับคุณเดเตนโล
หทัยราช
ไปต้องเดินทางอีกประมาณ420ล้านชั่วโมงนะครับ
ไม่ใช่ชั่วโมงนึง
ไปนะครับผม ตอนนี้กี่โมงแล้วครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปถ่ายประมาณเที่ยงคืนนะครับไป ตกใจหมดเอาแล้วครับผมเพื่อนๆครับโอ้โหตอนนี้แล้วผมอยู่ที่ location แล้วนะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่แขกรับเชิญพิเศษนะครับผมนั่นก็คือใครครับ
สวัสดีครับผมแฟรงกี้ผีมีจริง
โอ้โหจังหวะนี้ไม่ธรรมดาจริงนะพี่ลองเปิดตัวแบบรอแป๊บนึงไหมพี่ทำนี้ นี่เฮ้ย
อุ้ย
ของจริงว่ะอย่างนี้ของ
สวัสดีครับผมแฟรงกี้ผีมีจริงได้ปะได้ปะ
เฮ้ย เอาใหม่พี่ต้องอย่างนี้พี่ต้องอย่างนี้เอาใหม่ช้าๆอย่างนี้ไปก่อน นี่ นั่นแหละพี่
ยังไงล่ะ
แล้วก็ลงมาพี่แล้วก็ลงมาลงมา
อ๋อ
ลงมา
ทางเล่นยากกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ผมวันนี้เราจะมาทำอะไรที่พี่คือตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านผีสิงนะครับ
ทีเนี้ยจะบอกเลยว่า มี ที่เนี้ย เคยมีประวัตินะครับผม ฆ่ากันตายครับผมแล้วก็ พอบ้านแถวเนี้ยมันปิดปิดปิดแล้วล้างไปหลายๆหลัง แล้วแถวเนี้ยมันก็จะมี วัยรุ่นมามั่วสุมแล้วแถวเนี้ยมันก็เกิดการมีการฆ่าข่มขืนกันในบ้าน หลังหนึ่งหลังใดในนี้ครับที่ประวัติที่เขาเข้ามา
อุ้ย
มองตรงความเฮี้ยนนี่ระดับโปรโมชั่นเลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบ้านหลังแรกก่อนเลย
ลอง ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะพี่ว่าจะมีอะไรบ้าง
ชื่อช่องชื่อเองชื่ออะไรนะ
รอแป๊บหนึ่งครับ
<laughs> ชื่อช่องชื่อเองชื่ออะไร
รอแป๊บหนึ่งฮะ
รอแป๊บนึง
ใช่พี่รอแป๊บหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวนะจะดูช่องนี้ว่าเจอผีกันไหม
เจอผีแป๊บหนึ่งหรือเปล่าถ้ารายการนี้ขายดีนะเพื่อนๆผมจะทำเป็นซีรีส์เลยนะฮะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้บอกเลยว่าตากล้องขาสั่นนะฮะเอาเฮ้ยถ่ายดีๆดิถ่ายดีๆอย่าเอาแต่หน้าผมนะเดี๋ยวเฮ้ย
อุ้ย หนู
อ๋อหนูอย่าเอาแต่หน้าผมอย่าเอาแต่หน้าผมดิอย่าเอาแต่หน้าผมเข้าใจไหม
หลอก
อุ้ยอะไรอ่ะคุณอย่าเอาแต่หน้าผมดิคุณถ่ายให้มันแบบเต็มตัวดิโอ้
กว้าง
ไม่ต้องเข้าใกล้เยอะเสียงได้ยินอยู่แล้วเราอยู่แค่นี้ขอแค่ได้ความเสียงกล้องนะครับ
อันนี้ ถือได้ก่อนได้ป่ะถือ
เต็มที่แล้ว
เฮ้ยกระสอบอะไรอะจับดิ
ก่อนได้ป่ะ
อะไรวะถุงใครเข้ามาทำอะไรวะ
ถึง ลองไปดูไหมพี่ลองดูไหม
ที่ตรงไหนมันสะอาดวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย เสียงอะไรใจเย็นดิ
เสียงอะไรวะ
อันนี้ถือก่อนถือก่อน
เสียงอะไรวะ
สักครู่ได้ป่ะ ขอถือนี่ก่อน
เฮ้ย ใครมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยระวังพี่ระวังระวัง
แต่ตอนนี้
ระวังนะระวังนะ มาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าวันนี้จะเจอผีหรือไม่นะครับ โอ้ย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  กูว่านะ ถ้าเกิดว่าจะเอา อ่ะอย่างนี้ดีกว่าไหมเห็นเหมือนกันไหม
จำไหม
จับโมไหมอันนี้จะได้เป็นนี่อ่ะ
ได้อยู่พี่ได้ ได้อยู่พี่ เอาพี่มา
แถวเนี้ยในเนี้ยมันมีทั้งหมดประมาณ10หลัง แล้วเดี๋ยวเราจะไปแค่ ไม่กี่หลังพอเพราะว่าบ้านมันเหมือนกันหมดแต่เราจะไปบ้านที่มันเฮี้ยนที่สุดเลยแต่ละหลังแต่ละหลังมันมีความเฮี้ยนแตกต่างกันมาก เดี๋ยวผมพาคนไปดูอะไร เฮ้ยใครอยู่หลังอ่ะเฮ้ยเห็นอะไรไหมเยียงไปดิ
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย เยียงไปตรงนั้นดิ นี่ตรงนี้เออนั่นน่ะ เห็นอะไรวะมันคืออะไรวะ
เฮ้ยลุง
อะไรวะนะ มันคืออะไรวะ เห็นไหม ตรงกลางเสามันคืออะไร
ดูดิดูดิ
ที่มันคืออะไรวะ ลุง มาเก็บค่าไฟครับ
อยู่ไหมอะลุง
ที่อะไร
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรชุดสีชมพูวะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ อ๋อ ตกใจนะมาผมมี challenge ให้ทุกคนทำฮะตรงมีคนหนึ่งเขาอยู่ในนี้เป็นเวลา30 ปีฮะแบบไม่มีไฟแต่กล้องคุณเริ่มก่อนเลยครับ ไปครับแต่กล้อง เดี๋ยว
โอเคบายบายอยู่นะ
โอเคครับ
ไป
โอเคครับดีว่า ผ่านแล้วความรู้สึกเป็นไงความรู้สึกเป็นไง
เอาพี่ มาละ
เป็นไง
เชี่ยมาก
จังหวะนี้ครับเพื่อนๆเราต้องไปกันสองคนนะ
โอเคเข้าไปเลย นี่ในนี้น่ากลัวสุด
อุ้ย เชี่ย
ไปเดินเข้าไป
ลายลักษณ์อักษรไทยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเองทำภารกิจให้พี่หน่อยดิ
ทำอะไรพี่
เองนั่งตรงนั้นและหันหน้าไปทางรูปเลย เองก็นั่งมองนะ แล้วเดี๋ยวเราออกมาข้างนอก
คนเดียวอ่ะไอ้นี่ยังไม่ทำเลยเลยรออ่ะ
เออ
เฮ้
ฮัลโหล
รอครับ
โอเค ตอนเนี้ยพี่อยู่มาที่จุด standby รถเครื่องแล้วนะ
ฮะ
โอเคที่เราจอดกันนะพี่อยู่ตรงรถมอเตอร์ไซค์แล้วแต่เองอยู่ในบ้านคนเดียวนะตอนเนี้ย
ถามจริง
เองท่องตามพี่นะ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
ชาวจีนเอาดีพี่
ท่องดิ เอาจริงๆเอาจริงเอาจริงไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่คุ้มกันให้อยู่
โอเคพี่
ท่องดิ โอเคโอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอเคพี่แล้วไงต่อ
แล้วเนี้ยพูดตามพี่ ผี สัมภเวสีวิญญาณ
ผีสัมภเวสีวิญญาณ
ถ้าท่านมีอยู่จริงจงมาปรากฏกายปรากฏกายให้ข้าได้เห็นด้วยเถิด
มีอยู่จริง จงปรากฏกายให้ข้าเห็นด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ
มาทำอะไรก็ได้ เสียงก็ได้ยินก็ได้
พี่ ผมกลัวเข็มนะผม
มีเสียงอะไรมีเสียงอะไรปะ
ได้ยินได้ยินพี่กระเทียม เฮ้ย
แต่ตอนอยู่คนเดียวรู้สึกยังไงได้ไหม
เหงื่อ
หันไป
ไอ้เหี้ย
ขากล้องไปเออ
พี่ผมหน้าเสียงแต่พูดแล้วหน้าเสียงแต่ผมพูดหน้าเสียงแต่พี่ท่องนะโมแล้ว
โอเคโอเคครับ เราเข้าใจว่าอารมณ์คนกลัวเป็นไง เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์บ้านหลังไหนกันว่าบ้านหลังไหนก็ไม่ใช่ย่อยนะพี่บอกเลย เนี่ยหลังที่เราจะเข้าไปกัน
จะไปพี่ เชื่อ
วิญญาณ ผี สัมภเวสี ออกมากัปตันอเมริกาเฮ้ย
คือเพื่อนๆครับ คือเหมือนภารกิจนี้เดี๋ยวพี่เขาจะอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างในคนเดียวบ้านนี้อุ้ยเหี้ยเอ้ย บ้านนี้มันแปลกๆว่ะเพื่อนๆ อุ้ยยังไม่เจออะไรนะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม้นี่ว่ะ ไม้
ไอ้เหี้ยตกใจกูเลย
ชิ้นของจริง
เฮ้ยแต่เนี้ยน่ากลัวกว่า
หน้าเหมือนกันเลยนะ
เฮ้ย
มีปลั๊กไฟตรงนี้ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยสนใจกูหน่อยสนใจกูสนใจกู มึงไปสนใจอะไรอย่างอื่น
เนี่ยพี่ มีผ้ามีอะไรด้วยนะดูดิฮอนด้วย
โอเค
แล้วพี่ไปเซ็น แล้วพี่เขาลงทุน แล้วพี่เขาลงทุนจ่าย โคตรลงทุนอ่ะแต่ว่า
นี่ไง
อะไรอ่ะ
พี่ว่าเนี่ย
สุดท้ายในอาทาง แสงสุดท้าย
นี่ไงที่ว่ากระเป๋าที่เขาลากผู้หญิงมาข่มขืนแน่เลย แล้วก็ฆ่าหมกบ่อในนี้ กระเป๋าใบนี้ที่เป็นข้าวมันมีข้าวออกอยู่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันได้ยินเสียง เฮ้ยไปดิ
เป็นไงพี่ เท่านี้
ก็พอได้อยู่มัน ใครอะ ชื่อยังหลอนเลยสัตว์ข้างหลังโอเค วันนี้ก็เป็นคลิปเพียงแค่นี้แค่มาบรรยากาศเซิร์ฟๆเดี๋ยวถ้าโอกาสน้องหน้ามาใหม่เดี๋ยวพี่พาไปแบบที่สยิวกิ้วกันนี้เลย
จัดไปพี่เป็นไงรู้สึกไงบ้างครับกับคุณเดอร์เทิลเกย์ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยว ไว้ค่อยเจอกันใหม่ครับผมแฟรงกี้ผีมีจริง ลืมไปติดตามด้วยนะครับ
สวัสดี ขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับชมนะครับถ้าเกิดกระแสนี้ดีนะผมจะทำเป็นซีรีส์เลยนะครับเพื่อนๆฮะแล้วก็อาจจะมา collab กับพี่แกบ่อยๆนะเพราะพี่แกเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการล่าท้าผีนะครับส่วนชื่อรายการอะไรนั้นยังไม่ได้คิดเลยนะครับ
โอเค <laughs>
ส่วนวันนี้ชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
แล้วกด
แชร์
เฮ้ยแล้วกด
กด subscribe
ว้าย
แล้วก็กระดิ่งนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเพื่อนๆ
โอเคโฟ
ไป
เอาอีก
เอา
ไม่พอแค่นี้
แต่พี่สุดอยู่นะไอ้ ทาตัวขาวอะไรอะที่ออกขาวอะพี่ โคตรสุดอะ
ใช่เลย
โอเค